คันนี้ก็เลือกใช้ช่วงล่างจาก RSR-Best-i อีกหนึ่งคัน ถือว่าเป็นโช้คระบบ monotube ตัวท็อปจากประเทศญี่ปุ่นสำหรับคันนี้เป็นสีเทา ใครที่ขับรถสีเทาอยู่นะฮะอยากได้เป็นแนวทางก็ใช้คันนี้เป็นแนวทางได้เลย Brembo รุ่น ซี ที เอส วี หน้าหลังนะครับ ปั๊มหน้าเป็นปั๊ม หก pot หน้าตาค่อนข้างจะสวยงามหล่อเหลา ระยะเบรกดีขึ้น นุ่มเท้านะครับ เพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถได้เบรกดีๆสักชุด ช่วยหยุดรถของคุณได้ดียิ่งขึ้นแน่นอน สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับดีม Racespec กับ Racespecwheel เพื่อนแท้คนรักรถนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะฮะแน่นอนครับต้องมีสาระดีๆมีรถสวยๆมาให้เพื่อนรับชมกัน วันนี้มีรถยอดนิยมที่เรียกได้ว่าเป็น signature ของทางร้านอีกหนึ่งคันมาให้ทางเราได้ตกแต่งแล้วก็เสริมหล่อให้นะครับแน่นอนครับรถรุ่นนั้นต้องเป็น Accord G10 นะครับคันนี้นะฮะบอกเลยว่าจัดเต็มระบบภายในวันเดียวอีกหนึ่งคันเข้ามาแล้วก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆสาระดีเพื่อนท่านที่รักในการแต่งรถได้รับชมไว้เป็นข้อมูลไม่เสียเวลาไปรับชม Accord G10 ที่เรียกได้ว่า จัด full set เต็มสเต็ปหลังจากที่เสริมหล่อวันนี้แล้วก็แทบไม่ต้องทำอะไรเลย ขับหล่อๆใช้งานยาวๆแบบสบายใจได้เลยไปนะครับเพื่อน สำหรับ Accord คันนี้นะครับก็เป็น Accord หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล สำหรับคันนี้เป็นสีเทานะครับใครที่ขับรถสีเทาอยู่นะฮะอยากได้เป็นแนวทางก็ใช้คันนี้เป็นแนวทางได้เลยแบบว่าลงตัวมากๆนะครับส่วนแรกที่พาไปดูก็คือล้อ Max นะครับล้อ Max คันนี้ลูกค้าเลือกใช้ล้อจากแบรนด์ Niche นะครับเป็นล้อแบรนด์อเมริกานะฮะ ลายที่เรียกได้ว่าเป็นลายที่ได้รับความนิยมที่สุดตัวหนึ่งของทางค่ายนี้ก็คือ Niche Misano นะครับตัวนี้เป็นสี gun metallic สำหรับล้อหน้าเนี่ยนะฮะเป็นขนาด ยี่สิบคูณแปดจุดห้า แล้วก็หลัง เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง Toyo proxes sport เป็นยางสปอร์ตตัวท็อปจากค่าย Toyo นะฮะที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานเกาะถนนเลียดน้ำดีเยี่ยม แล้วก็เสียงเนี่ยไม่ได้ดังจนเกินไปนะครับคันนี้ก็เลือกใช้ช่วงล่างจาก RSR-Best-i อีกหนึ่งคัน ถือว่าเป็นโช้คระบบ monotube ตัวท็อปจากประเทศญี่ปุ่น ให้ความกระชับความ firm ความแน่นในย่านการขับขี่ สามารถเลือก feeling ได้ สามสิบหก ระดับด้วยกันนะครับโช้คเนี่ยที่ปรับได้ สามสิบหก ระดับแบบนี้เนี่ยอย่าง RSR ทุกระดับเนี่ยมีความแตกต่างนะครับใครชอบนุ่มก็ปรับนุ่ม แต่ขับเร็วก็อาจจะรู้สึกว่า มันส่ายมันโยนบ้างนะครับ นี่คือ character ของโช้คแต่ว่าถ้าใครที่ชอบขับขี่แบบสนุกสนุกสายมุดนะฮะก็ปรับแข็งนิดนึงนะครับในย่านความเร็วก็จะมีความสนุกแล้วก็มั่นใจในการขับขี่ยิ่งขึ้นนะครับที่ Racespec ติดตั้งโช้คเนี่ยดูแลให้ฟรีตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็โช้คตัวนี้รับประกันยาวนานถึง สอง ปีด้วยกันนะฮะเราไปดู body part ก่อนเดี๋ยวมาดูพระเอกของเรานะฮะ body part คันนี้เนี่ยนะฮะลิ้นหน้ากับลิ้นข้างนะครับเลือกใช้ลิ้นหน้า Carbon นะฮะจากค่าย NK Garage นะครับลิ้นตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ลงตัวมากๆนะฮะไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะครับสำหรับคนที่ต้องการโหลดเยอะๆก็ลงตัวนะครับแล้วก็ใช้งานได้ไม่ลำบากมากนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงมากสำหรับงานค่ายนี้นะฮะ บันไดข้างก็จาก NK Garage เช่นเดียวกันนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับ คันนี้ก็มีการ mix นะครับ diffuser หลังนะฮะคันนี้เลือกใช้ของทางค่าย AZC นะฮะ diffuser ที่ผมบอกว่า ลงตัวที่สุดของ Accord G สิบ แล้วกันผมรู้สึกว่า diffuser ค่าย AZC เนี่ยมีความหล่อลงตัว แล้วก็มีความดุดัน เพิ่มความสมบูรณ์ให้บั้นท้ายของ Accord G สิบ ให้หล่อเหลายิ่งขึ้นเลยนะฮะ ส่วน wing หลังนะฮะ นี่ wing หลังจาก NK Garage เช่นเดียวกันนะครับ ทรงคล้ายๆ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะ เป็นทรง M Sport นะฮะ สวยมากนะครับ ยังไม่จบไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายก้างปลาแน่นอนครับ Accord G สิบ ทุกคันที่ออกมาจะรู้สึกว่า ของเดิมมันยังหล่อไม่สุดนะฮะ เปลี่ยนไฟท้ายออกไปเนี่ยทำให้ดูลงตัวแล้วก็ดูหล่อเหลายิ่งขึ้นนะครับ คันนี้เลือกเป็นสี smoke หรือสีรมดำนะครับ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะรถสีเทาเนี่ยทำให้แบบดู match กันมากๆเลยนะฮะ สวยมากๆ คันนี้ยังไม่จบครับผมนะฮะ ฟิล์มกรองแสงคันนี้ก็เลือกใช้ฟิล์มกรองแสงจากทาง Blaupunkt นะฮะเลือกใช้บริการจากทาง Racespec อีกเช่นเดียวกันนะครับ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกในเนื้อฟิล์มนะครับมีการกันความร้อนที่ดีเยี่ยมนะครับไม่มีการคลาดเคลื่อนของการกันความร้อนในระยะยาว เพราะว่าเป็นฟิล์มคุณภาพจากประเทศเยอรมันนะฮะเนื้อฟิล์มเป็นเซรามิกแท้ๆนะครับสังเกตได้ว่ามองไปข้างนอกเนี่ยไม่เห็นข้างในเลยนะครับแล้วก็มองจากข้างในจะมีความสว่างนะครับบานหน้าเนี่ยนะฮะจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ด้านข้างเดี๋ยวอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะฮะนี่เลยฮะฟิล์มตัวนี้รับประกันยาวนานถึง เจ็ด ปีด้วยกันนะครับแล้วก็มาที่ไฮไลท์กันเลยนะฮะมาอีกเลยครับหลังจากที่ตกแต่งมันเสร็จเรียบร้อยนะฮะส่วนเติมเต็มความสมบูรณ์ให้รถของเพื่อนๆให้ดูหล่อเหลายิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกนี่เลยฮะภูมิใจเสนอเลยสำหรับคันนี้เลือกใช้เป็นเบรค custom Brembo รุ่น ซี ดี เอส วี หน้าหลังนะครับ ปั๊มหน้าเป็นปั๊ม หก pot หน้าตาค่อนข้างจะสวยงามหล่อเหลา คันนี้เลือกใช้เป็นปั๊มสีแดงนะฮะ แล้วก็เป็นการกัดโลโก้นะฮะ จานขนาด สามร้อยแปดสิบ มิลนะฮะ hub สีดำ จานเป็นจานลักษณะเซาะล่องนะหรือจะเรียกอีกอย่างว่าเป็นลาย Type สาม ส่วน hub เนี่ยคันนี้เลือกใช้เป็นสีดำเพื่อที่จะคุมโทนไม่ให้ดูตัดกับรถจนเกินไปนะครับ คือการ custom เบรกเนี่ยเราจัดสเปคจัดเต็มให้ใครที่อยากรู้ว่าเฮ้ยเบรก custom คืออะไรก็เข้าไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำคลิปไว้ให้ได้ทางช่อง Racespec นะฮะมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับระบบเบรกแบบจัดเต็มให้เพื่อนแน่นอนนะฮะ ส่วนเบรกหลังนะครับเป็น ซี เอส วี เหมือนกันเป็น ซี เอส วี สี่ pot นะครับบวกกับปั๊มเบรกมือไฟฟ้าที่เป็นของ Tesla นะฮะ ตัวนี้ใช้งานได้สมบูรณ์เต็มประสิทธิภาพนะครับจานขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ มิลที่ล้อหลังนะครับจบครบเซตสมบูรณ์เมื่อกี้ไปลองรถมาแล้วก็ระยะเบรกดีขึ้น นุ่มเท้าไม่กระชากไม่หัวทิ่มนะครับเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถได้เบรกดีๆชุดช่วยหยุดรถของคุณได้ดียิ่งขึ้นแน่นอนนะสุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูความหล่อลงตัวของ Accord G10 ผลงานจาก Racespec อีกหนึ่งลำ บอกเลยว่าลงตัวสุดๆนะฮะใครที่ขับสีนี้อยู่นะฮะเห็นเป็นแนวทางแล้วบอกเลยว่าคันนี้อาจจะมีตัวอย่างไม่เยอะมากคันนี้แหละโดดเด่นมากๆครับสวยงามมากๆกดไลค์กดแชร์ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปคลิปหน้าจะพาไปส่งงานกันอีกก็อย่าลืมติดตามผมไว้ทุกช่องทางเหมือนเดิมครับเพื่อนคิดแต่งรถคิดถึง Racespec ครับสวัสดีครับ
Memphis, man.